ไม่เปลี่ยนใจเลยก็จิมพ์พอดีี่ชิกาลมังโกน่าขับตัวลักาย้เด็กิกลมังโก้จิมพ์พกมุกตานามาพิมพสานิที่รูดีมิวช์วานิอันเซนิเปะนี่ชิโนนิสจันเองก่อนทำทินสามนารีไม่เหมอมุกลนุนลองเข็งเรือเทอะระวังกระทงกระตากหอกไงเพราะยันระบังนาำมุกชวนี่การแทนการมัดเส้นอาณาพยนโลกายเรือเทอะสมวรกระรุมกระเทาร่างายเรื่อที่น้ำสาหนซิมเชียเมจอพักกันมุกลนุน้องเข็มเรือก็จองซาลงไงจองมานีย้อมหายนะ ກຽມອີປົ້ມຜົມກັບນຽະມັນໂມມເລກກະພາຊິງກະສັດປ່ວຍມສາລໍາເພມຸງຕາມຕຽນຍານອາແຫຼະໄວຫມໍມຸງນຸງນ້ອງຄິງມາຍະເທະລະບັງກະທອງກະດາກໍງ່າຍພຽງແນດະບັງນາມຸງຊວນນີ້ຄັນເທນຄັນມະເສອະນາພຽງງ່າຍບໍ່ຈໍຊີມອນກຣຸມກະທໍລະງ່າຍເລຂາໂຕງ່າຍພັງພຽງດະບັງກະດານານຕາຊູທາມາກະຈີຣັມມາມະຊະກະບາດຸຄຣາ มาเรื่องไงก่อนมาเรามลีรตูครับการเทน่กันมาเซบินไงเรื่องลำะบันพยงนตะบังก็ไงพียงยันมุชวาไงก็ส่นไหผมเป็นมุชวาาเป็นในเรื่องในยงหดำผมเปชวาเ่แต่ไหว่าเส้นก้อิกอไม่ต้องยกหมวมากจินก็อนนอกแยบินเอันเชงมุยงบินนั่นหละันนี้บนไม่เชื่อไงมุยเชื่คำสาสีชาติยงขับกบายนกน่าบินเลยเสียทุกนนี้มุขขบแต่พังินเ 바이나농킹퍄엔다방고몽칸첸칼마세아이니머레물이시드람마마아이태칼리비나니무 nga 이모조시모와네라그돈가일람농킹퍄엔다방리캄고소나이원제원쇼고비니테쿠레야고남파투와엥야지신시엔진샤운니고나레야시미시테모샤운바네남가파고쿨음시도와파네후레소야이코콘라스마파 ngon <im itation> si swega ba kalang bang yang lap mun musum jo rai rain na si thu yang go mun lo khong chan cho rai lam sunai kumtron due ni go khwai shap na silachang ai re the munuk cham sae da sa the kan pat si ni sham ri sha nga ma ilam sunai tabang ta si muan ngai shanga kham jam lam ko na chang yana sis raun mung ngai ma cho shingan de sa na tinang dang die khu silachang ai phemong cheluai ya ten me shag ba ang kao ပြကွန်ပင်လုရတ်အမ်စာသခရုံရှာင္ရိုင်းနာစီမွဝနီကရုံယရှုံးမယူရလံဖဲမုံလထာနာဖျံရမုံရှွာကိုဖြရှင်ဒိုင်ရဲဒိုင်ဖျံတဲ့ပောင်ကြီးချရှင်လုံးငါဖျံရင်တင်ကိုခင်ခေါင်ခေါင်စာကိုဝိုင်မုံရကပါတဲ့မကောဂရုပီအမရခန်ကွန်မနင်းနာမတ်စတာစနီယရှင်ပင်ဝိုင်ကေအီပုံးဖုံးတပ်နီချက်မြန်ဖျံကောင်စီနီယကကတ်ပွဲအမချောဖရုံကိုယန်ဝိုင်နီရိုင်းမိုင်ရဲ พักกามองลงคังมเรีก็ราการชิ้นจงนี้พกเอาไรติ่กินรำสาอ้ซิมเชียมจ๊องซาลงไปจงมานีย้อมหอยังกินรำชาในส่วนไนก็น่าจลรไอลองคังมเรียเช่อมกากรบินคันชินิชกูมีเพียงจับี้เพียงมันถุง่อยเรือังกาลังนักปบากับเส้นยามจออเาจงมากนูกวานีก็มานีเพ่จงเทองกุยามาเรืองลำงคังกินรำชาลังไงสนอผมใูจงนี้ หลังค่างบริเวณนิ่งทอนมอซีซามบรีก็ยเพียงมันดูง่ายไม่จบมากับช้ำผงนี่ก่อนพอได้จองเชตินงังติงใครพอได้เช่นกันจองนโมงุ้ยพอชิมาลำเจือไว้คุณพลรวยจองมากนูกวานีก็เชินกันจองเดลุชูในไรเจมคุณพล้วยจองมากนูกวานีก็มากมบช้ำผงก่อนพอไดจงเช ทิ้งใครพอตัวในจองนี้โพนาเจมเพะลัดตัวไอรีลำเจี๋ไว้ลงคังกินรามชาลังไงจอมกอในละมันนาะเพียงม่สามมจอจงมากนุกวานีคุณน่ะอลังมีสติมจานาเชจงเดสากินสากินแพรมีชงุนไม่อยู่แลมเชียนิมูเพะสุดในเร่ลงคังมเรน่าสุยาจองนี้ชามง จงลุงไงจงมานีนาอมูสไรเทมจงซาลุงไงจงมานีโมงไงลำกะการลงคังกนรามาลไงสุนด้านในกนาเจื้วโมซีซามบรีนาลุงเซงกมนีนิเชโมโตกบานีเพชนิชกงูนาดรำยันพียพ์จับนีโกวัน,นดัดจะเชนงามายเรมเลวว่าเซมิชตาสุมชิยะชนีพักกนเดียพมบันทุวัยยัพยมันบกนาคุณงกุาลไมงพิม,มั์บรรกมซีซามารีนาพุงกีจงเกตับจครัขขงาง,งายมงเรม พักก้ามุลงลงขังมเรดเย์เย็นพิจมังทุ่ช่างวายพังก่อนกินอำช่างกับริมสัดครูไม่ลำนีงาวายมจ๊อยิงจางงามาเอรเร่แต่พิจมันนี้ก็ลงคังแช่เมเรมกับกรุบยินนากระทองแช่โมกินราในเดชนิชกุงอุนัดรำพิจมันทุงไงเรนนะลำก้ามุอุนเซนอำชานีเพะสัดไอลำนีงาเอรเร่แช่ลงเซงกบมณีเนียโมดนีเพะมุงวันนัดจะเชิญงามาอรเร่ยืนเจนทวันเด็กคนนาคงชัว 금서콤와 게야약하바르죠 비상에람보 게나 야골렛고한테 총소야랑 신경 좀고 같이 문화서 가르나 게카페 넘니고 놀래도서 가야. 레와세 존스타심 리야시네 농캉레나 샷쌍나이고 라나이스나트캅 톰와이레 그라우풍건사갑 카다이페코 툭착제레 จุนสตาชิลคงยักนิมงมอสิซามเรตองยักษงนาขัดธงนังไงก็สัดครุมได้ลำเรือมืลี้ยมวยมังเพะมูวไวเร่สัดครุมไอ้ลำเรือมือเลี้ยเพียิวับก็แค่อเพะชิกาจูไองุมราธาอนาสัดไว้รดิมแต่ลานี่ก็ยูมีอะมุงชวานีเร่ลำกะกากินน้ำชานังไงก็มนจะนานิวส์จันเดสุนัยไปนาจุนสตาชินังไงยาชนีมงลองคังพักันลำกบามอสิซามเรลำเรีอสุเปชราก็สนัตเทีกับสัตตาครุมไอ้ลำเรมืสมัอสมังพะมูวร တဲရှရာမကော်နာဖုန်ကီဂျုံကမြန်ဖြန်မန်ီတပ်ချုံငိုင်မုံရေလဝဆဲမစ်တာဆမ်စီယာစနီဖကန်တဲ့ဖျမန်သူဝိုင်မြန်ဖြန်မန်ကော်နာငုနစာလောမိုင်မြန်ဖြန်မန်ကော်မော်စီသမရေနာဖုန်ကီဂျုံကတပ်ချတ်ငငိုင်မုံရေမွန်ညင်ကင်မောင်းလုဒ်ကင်ရကတာကဆတ်ဝက်ဂျိနေမချောခုံယင်းငါရမရေမချနီတက်နင်းခေါနာကလောနာမသူမရပြင်ငါမရရေ น้องลุดกินราสนงคงมะเรมกาเจบอมบอมุน่าชอลอเพียนจากาเอเฉยเมียนเปียนกอนซีเอสเอ็นอีปองพองจับนี่มจันบิงไงมจอขอนะกะโลนะมจูยะไงมะซาเรเพ่น้องลุดกินรามะชาลังไงโกมิชนานี่ยูสจันนี่เดสุนัยน้องบูเจเฮปาเตเปียนโนปูจาดีนะดาเรนมาตะคายานีมุน่ารามกิเรนาสมีวีติกอบอมมานอรามจิดองเอาเตนีมอขอนาตูนิกอเตนีมอบาเดอินโนปาเรงอจินเซกอรางา น้ำมันเฮปุเฮปาสนุนกงอินตาน้ำมันกันไดเมรีเจมสาซิมชีเรรนาน่เขาน่าลูกกลน่มสางายเมโจตนาชนีมาอยากครมนาเพมาง่ายลำสุนัยมจัมเบีนช่างงาลังนักบากบไปนียามจมุ้มรีกงามไม่เรเจลังนักบาครับกบอนน่มชาคราคลาซีสุเมนีงาโดยมโจเขาน่ากลัวน่มาูไมเรเพสุนัยกาวสรานิชาชาตาเซรเจลีกันนมาดูชางงาเซรเจพรองกวยนรามาเดมโจลีตุม พสิงน้าก็บ่ายเกาตาไรมาสาบบินโดยเพศสุนัยเรมาจันมองมาตุดมาน่วยบินไงเรเชจุนตาเชียชนี่สนุนกงมกาแกอีปองพงจับนี้เชเมียนเพียงปงพงจับนี้เลบรันมาจันบินวานนากระรากระจาเพียงยันมึงช่วงนี้มึงเราลอยเพศสุนัยนี่จไปฉลาเด็กวยังไงอินโดนองซิมโปรครันได้ไงกระราม่ชานี่กเขาน่ากลัวใชนี้มลอยเรเพศเชยหรือไง के ए पोंफों दप्निआ मनमम रे गबा जिंक सपो एमसा लाम फेमु दम दुन्याना रे वोंदोम नय शालो फ्यान दप्खिया ए पोंहों दप्नि फेमन फो थु गसादै मनमम रे गबा जिंक सपोय गो या अटेंड स्टार क्रु चन्ना वासे रे क सपोय लदो ना वाय अटेंथा के ए पोंफों दप्नि कोन मरे गबा योंग फे जिंक दुय लाम Ngaशे रेतिम मरे गबा श्रालोम लोंग फे को चुम खांग दा लुय मेसामुंग रे မန်မောမရေကပါကိုတန်ခွန်ဂျန္ဒရမ် ngai ဖျန်မဆာဆရာရေမိချောကဆတ်တိုင်းတန်နာရတင်မရေကပါဆရာလောမလောင်ဖေခိုင်အေပုံဟုန်တပ်နီကွန်ဂျုံခန်းဒါလူဆေလမ်ခိုင်အိုခိုင်အေရှိကံကံတပ်နီခံတုကဘနိုဘူကဆုနိုင်အဒီရောတော့အဲဒီ397တဲ့ကပေါ့နော်ကုမ္ပဏီမအလေးထားခြင်းက ကျောင်းလေခုထားရချင်းလေအာကျောဒိတ်ထနာမယ်လေတုံးတာပေါ်တော့ဘုံမော်ဆိုတာလေအမိုင်ဘုံစချောဝင်ချင်လို့ရှိတယ်ပြတ်မှတ်ကြည့်ပါလေပြပနေရတယ်တိဝတ်နေရတယ်များရှိတယ်အဲ့ဒါတစ်ခုပြီးတစ်ခုသိမ်းတာဖြစ်သွားတယ်အခုမတီးရတာတော့သူတို့ကလည်းမချလို့မတီးတာနေမှာပေါ့ဘုံမော်မျိုးတွင်းပါလေအလုံးကြီးပါတော့ကျော်တော့ကေနေပုံပေါင်းတတ်တယ်သိမ်းတာပါကေ จึงผมมองาน้บเล็กกว่งมเรกบาไรไงมันมอมเรกบากระต้าเ้ียนเชนตับนีแพ้ KIA PDF ผมงตับนีก่อที่สมบัติมือเียชิิกอนเพียงบรรทุกกษัตริย์พังวเรมเรกบาสิ่งศักดิสิตากรุจันเนอเทนตะรานวันดดเรย์เลวเซมัชตาทะสกายนังนนกบานนวัยมัจโจไปกัวก็ไปบุงนีนี่ก็รูนามันถึงานนะยนเพียกองสีกรกับขจฉิงอึนเตววเร่ KIO ก้อนมึงเอปรสตาโปรดขงยาชิณิก่อนเอเปลคนขงยาชิณิตูขชากับขจฉิง มี남니ุม면หล่난칸ี칸사라ศเมี와이레 เอเบร์ตาโปรต์คงยาชนิคนคงองยาชนีถูกคราเกลังเอเบร์ตาคุมสมยัชนิคนสมชี้ยัชนิถูกครากลังแทมินิตาโปรต์ยัชนิคนสมชิดัยยัชนีถูกคราเกลังยองมาสมลังกับขัดจังหงะลำยันพียงกองสึก่นอินทาวัยเร่ยันพียงกองสีมากคนกับขัดจังหวงอินทาวัยเร่เต็มรับมันอุปงนิสราลาตันได้สร้างเก่าเพะบุงลำโคกสัตย์ลำกลัววัยเร่เลวไซม์มินิสตาบัดาสมกันจนสตาโรต์ถูกคราบัดมาสมเลมันหุ่นปมุนหุ่นฉลบเชิดดับเคียเอนิสราลาตันได้มากกับกลุ่มยันแดเ เนตับกบุงลำคูและคล้องสามสัดสีลังผมจะขัดกับชดไว้ลำแค่อแค่เอชกามกำมตับก่อนต่างมดโดนได้แรมันมอมเรกบ้าอยากตาตุดมาสารลำก็มีเพียนตับนี้กาลำคูมาตุนมาไขยงาเสียไม่เจอบุงนี้ก่อนจะขัดจ้ไอ้มลุมชาหลังหนักปลานีเทเสีมาดงตอนยิงขับกับชดไงเร่ลำส่นไหแต่ช่างกากแค่เอผมพงตับนี้กอมันมอมเรกบากตาตับจะขัดไงมีนเพียนตับลบมัลองแพ้กับชดสิงหลาลุใส่ฉันกาสักกะข้าคนไงดับชราแพะ मतो सेममतो लालु नामतो शकोट ngailam खाय ओ के एशिया गम गम तप कोन तंग मतोन दाइ रे न्यम छन तप कोन लंगना कची कपा ट्रोंग बोंगनी नि टाइप सिनि को कसत ngadiंग यांग रे लाम सोनाय मन मोम रे गबा नत छम नामतो न्यम छन काउसी गो लुई ngon सम थे नि खप ngai रे लाम सोनाय Amazon solution <im> no pomodoro chimplenia tu vida muito tipara. Pomodoro chaloche no truto tole tikala biche. Pomodoro cha angaro trulo la xide inha dia along ta zongong trulo khukan borokin sinthaloute. Nyo de ma le tu taska de xide nia ba le ti tole tu e di ansita et matro ni ima khukan de xide. มันมัมเรียกกะบาซิงกับสัตววพังทัดไอพังจนไรสตัดทะมันมอวพิการดับคิงสนิดกลูแฉบุงดับเพะซิงก์มดุรูไวเร็มดุรน่ะไฟร์สต้าพรอดคนยาจะผดโตก่อนสักกะค่ะคนง่ายดับเพะไปทีมกับสัตว์ไวช่างกันอันยกตับอามาตัมสุนสักลูชิกลูข้าลายยักษ์ของสุนสิกลูแฉกันตัเลกาชืนจงก็ตับจะขัดงเหมนเพียับฉลาดใเผคไอเอไว้อะไนปมผอมเพียงพงนี้ก่อนกับสัตว์วันนะ फेवर वा स्टार पर कोन याश्ना दे दो तगो म्यनफन काउसिया अम्यक त मसुमसा क्रुशी क्रुफे सिंगला लुवाई रे कंदोले काश्रिन चोंगोल दप चोंगाय म्यनफन दप फेमंग फेवर स्टारम सुम्यश्नी मुदके ख्राका सजिंला लुआइलम सोनाई फेवर स्टार कोन याश्नी को खाराया खोंसा सुमशी क्रुफे सिंगला लुना यादन के ए पमफम दपनी को मनमम रे गबा श्रालोम लोंगफ छुम खांगदा लुसैम सामुंग रे मनमम रे गबा छ म्यनफन दपनी फे के एपीडीएफ पमहुन दपनी फन थु के सराय कोन ก็สับเปลี่ยนลดอุตามอาชนาเองแตม่ใตาคุณยาชนีก็มันมุมเรียกบาดเพียนกุนหลังนักโทษเลยยังบุงนี่มุสุมกันาลังแงแพ้เียอป้องผ่องดับนี้กับจักรดูไว้เร็มัสัตว์คนง่ายเพียนอุบคังดับมัสัตว์มดิชสเนตกอลำดับสีดับกรุมดิชตัวดับแช่อินเจเนียดับนี้ตับจุงไงสตรานิยงท่าก็สับเปยนจากเรนนาบินไงเรลำเขียโอีเขียอีชิการ์มกำมตับอ่ะไม่ใช่ต้ามือยาชนีอันดับไวชิการ์ท่าต่างมกได้เร นี่ก็อาสามดันนาเกษตงายเพมูลวยช่างกาพักันกินหะเดมงเงินเพียดับแทปิดุสิดับนี่ป้องผมนาเช่นมันทุวลลามนี่ง่ายมังจอจึงพอมุงก็ตามมันจมสาเขาลจะว่น้มสาง่เพจึงพอมุมสาข้าจง่ายมัชาลง่ายอ่าสนันสุนเร่เลนตได้ิพินานีโรยิงชายไปกุรตัวกุรรยายีดูบาดีคือสุดสุดมึดีโรมามชิตีมุสโรยิงชายโรไปรูมา ပြည်ရ <laughs> ဲ့ဒီဘဝဖြစ်ရတော့ပြည်ရဲ့နေတို့ဘုံတတရတော့ဒီစီအာနာရှိစနစ်ကိုတော် lambda တစ်ခါအပြူပေါ်ဝဲတိုးစီပါစေးစန္ဒရှိနေတယ်ပူရတယ်ဒါကြောင့်လဲငင်းချန်ကြီးကိုအခုတည်းရှိပါရောငင်းချန်ကြီးစကားပြောတဲ့အချိန်ဒီယူရိုကိုပြန်ပူရမွန်မမရေကဘာတဲ့ကဆပ်ပိုလေချာငိုင်တန်ယံဖြန်ကောင်းစီကဖကန်ကင်ရာဖဲဘိုင်လူမဒုနာမတူမေစတာမာရီယာရှိနီကွန်မချီနာဖကန်လမ်းတဲ့ กนซากระบะแถบพันมันทุ่งไงแรงนะเคยเอปีเดียป้องพงดับนีมุง้งนิงขับประสัดไงแทะย่าเดินดูคราพักกันกินรายเดมุงแล้วข้มะกาดับนีพันมันสซาะจะไงเร่เคยเอแทกิบิเดียปองพงพงมีพังไวจึงพอมุงตานาะพยนทุกกัตสุดมาจันแล้วนิงมีพริ้งไหวแต่ชะยิวามยามามุงตราช่างกุไนไรท์ทกินเลนเศกิจไงเลยเจมเรกบะบะแทะกำไปตีมเรือกระบะช่างกะ สุราบุมนจังยังสตุงสมบูมีละมกตอพุ่มยังจุพุยสอลรปัางวาเทพิมอเดกินรานี้เมกบบัทมุกลงกุจิยองปองชีจันเพสิงหาลูวาเซซอนยันพนเกุจีัะบายอมทุ่มสมซาจันเพมุงสิงมัมดุลวาเร่ดิจนิวจ์นาเนี่ยทีวีสีก็ลลังเพ็คขับดัดง่ายนกวาผู้นองน่ยองไม่เบียวคำจะงานยกะลอ